สวัสดีค่ะ กูนิสสันนะคะ วันนี้กูก็มาส่งรถให้กับน้องดาหวันนะคะ ที่จังหวัดระยองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรถกันค่ะ รถรุ่นนี้คือ Almera VL สี Gun Metallic นั่นเอง คันนี้นะคะแต่งด้วยชุดแต่งทรง Lycan นะคะ ล้อ ก็เป็นแบบลาย two-tone นะคะ อย่างที่กูบอกเสมอเลย two-tone ดำเงาดำมันเลือกได้หมดนะคะ เอาที่ match กับตัวรถของเรา เพื่อความสวยงามเพื่อความสปอร์ตได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปชมภายในรถกันบ้างนะคะ ว่าวันนี้น้องดาหวันเลือกเบาะเป็นสีไหนกันนะคะ รับรองต้องไม่เคยเห็นแน่ๆ สีนี้นะคะสำหรับกูเองก่อนนะ กูเรียกว่าน้องแดงเชอร์รี่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในรถกันค่ะ นี่เป็นสีนี้เลยนะคะ match กับคอนโซลเลยนะคะ คือพอดูแล้วอ่ะเพิ่มความสปอร์ตแล้วก็สวยงามนะคะ ใครที่ชอบสีนี้ก็บอกกุ๊กได้เลยนะคะ กุ๊กขอเรียกสีนี้ว่าแดงเชอร์รี่ละกันเนาะ
In, say it again, so in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead.
ทีนี้เดี๋ยวกุ๊กจะให้ชมด้านหลังด้วยนะคะ วันนี้จะเปิดให้ดูทุกมุมเลยนะคะ จะได้เห็นว่าอุ๊ยพอแต่งออกมาแล้วเป็นยังไงกันบ้าง นี่สวยมากๆเลยค่ะ กูชอบนะ เพราะว่าสีแบบแปลกใหม่แล้วก็ตัดกับตัวรถจริงๆค่ะ
Lamborghini, blue Medina, always beaming, rag top, chrome.
รุ่น Almera VL นะคะ ก็มีกล้องรอบทิศทางนะคะ แล้วก็มี Airbag หก ลูกนะคะ มีระบบ Blind Spot เป็น Full Option ของรุ่นนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ว่าด้านหลังน้องดาหวันแต่งสปอยเลอร์เป็นสีไหนกันแน่นี่อ่าน้องดาหวันเลือกเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับรถ Gun Metallic เลยนะคะ อย่างที่กูบอกเสมอว่าเลือกได้หมดนะ จะสีเดียวกับตัวรถหรือตัดกับสีรถได้นะคะ ชุดแต่งทรง Lycan เอกลักษณ์ของเขาคืออะไร ก็คือใบไม้คู่นั่นเองนะคะ เพิ่มความเรียบหรู
Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight, long weave sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead.
เดี๋ยวทีนี้นะคะกูจะเปิดให้ดูทุกมุมเลยนะ เราชมด้านซ้ายกันแล้วเราก็มาชมด้านขวากันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันค่ะ
Do my thing, motherfucker. Do my thing, motherfucker. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always
ราคาของรถรุ่น almera VL นะ คะ เขาจะอยู่ที่หก
rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight,
แสนสามหมื่นเก้า พัน บาทนะคะเผื่อ ลูกค้าท่านไหนอยากสอบถามราคาก็ถามกูได้เลยนะคะ
long weave sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead, Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight,
ถ้าลูกค้า ท่านไหนนะคะ อยาก ได้แคมเปญดีๆโปรโม ชั่นโดนใจนะคะ แล้วชุดแต่งจัดเต็มนะคะ ก็ติดต่อกุ๊กนิสสันได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามและ Subscribe ให้ กูด้วยนะคะไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
in, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead, Rolls Royce.